สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะช่างก็ มาแล้วค่ะนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมนะคะเสา ไปไว้นะคะใกล้ๆหลุม
ละที่นี้รู้เว้ย
อ่าดูทำไมมันโอ้ไม่ยกขึ้นเลยเนาะ <laughs> นี่นะคะวางเสาเรียบร้อยหกต้นนะคะ ดีนะฝนไม่ตกเนาะช่าง ถ้าตกก็ไม่ได้ทำอีกแล้วเนาะวันนี้ สามสาวมองสับลาบเลยนั่นน่ะ
เออ
<laughs> ยกแล้วนะคะทุกคนเลิกงามยามดี สามโมงเช้าเก้านาฬิกา
สองโมงเช้า
พูนช่างสบายเลยนะเนี่ยฮึบ
ร้อน เออ สู่ให้สู่ยางได้อยู่บ้านเอาฮึบ
<laughs>
เทิงเทิงอัพ
ได้พญาแท้
เฮ้ยสร้างบ้านนี่ภูหลวงให้มันเจริญนี่ เลยขออยู่นำอยู่ได้นี่อันเนี้ย น้อยมาอยู่ผีเด่น
อืมช่างว่าแล้วบัดนี้
นั่งไม่หลายแท้
จะขอมาอยู่กับ <laughs> จะมาอยู่กับ
ดูเขาอีกแล้วมีหัวเนาะวันเดียวได้ไร บ่มีคนเลี้ยงวัว เดี๋ยว วันเดียวของผู้คนได้
เอาน้ำนี่บ่เอาน้ำนี่บ่
แล้วไป
สลาสิทธิ์เจ้าคนนึง
โอ้โหตั้งขึ้นแล้วสูงมากเลยนะ
แล้ว
นึกว่ามันเตี้ยนะเนี่ยที่ไหนได้สูงมาก เป็นบ้านคนเลยเนาะช่างนี่นะ
บ้านคุณบ้านควายอยู่นำกันได้
ใช่บ้านคนบ้านควายอยู่ด้วยกันได้ช่างบอก โอ้
มีเพื่อ
ตั้งขึ้นแล้วเรา จะกล้าเอาควายเข้าอยู่บ่
ย่านย่านด้านเปื้อนเลย
<laughs> พ่อนิ่มจะกล้าเอาควายเข้าอยู่บ่นี่ ทำไมตั้งขึ้นก็สวยแล้วเห็นแต่เสาก็ โอ้โหใหญ่มากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวช่างเพิ่งก็จะได้
เฮ้ยมันตื้ออยู่
เตะตีนเสาด้วย
ไปหยุดไปนิดนึงไป สามร้อยหกสิบแปดลังนะญาติเดียวมันอย่างนี้
อืมช่างบอกว่าตั้งมาสามร้อยหกสิบแปดหลังแล้ว เป็นช่างมาสามสิบปีนะคะชำนาญ
เรื่องสามร้อยสองคนเลย มันบอกสามร้อยสองคนเลย
มากเลย แค่ดูก็ออกแบบปั๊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 บเลยนะคะช่าง
ตอนมันคือนึงก็เป็นเมียเฮ้ย
โอ้โหปุ๊บ
มันคือนึงก็เป็นเมียล่ะ ไอ้ผสมพันธุ์ก็ได้
เรียบร้อยนะคะหกต้นโอ้โห เลขสวยซะด้วย สามโมงเก้านาที หก
ขึ้นครับเท่
โอ้โห
เด้อ
เจินเทินเลยเนาะบัดนี้รอดูตอนเสร็จไม่รู้ว่า สามสาวจะได้เข้าหรือพ่อนิ่มจะเข้าแทน ปาดนะคะมีเซลล์นะคะช่างบอกว่าตั้งขึ้นแล้วมันจะได้ให้สามสาวเข้าอยู่บ่ มุงหลังคาเข้าไปนี่สุดงามเลยแล้วนี่โอ้ช่างก็วัดแล้ว อันนี้ห้องละสี่เมตร ควายเข้าได้กี่ตัวช่างนี่น่ะ
สี่ห้าสิบตัวสบาย
สิบตัวสบายเลยเนาะ โอ้สิบตัว หน่อยฝนกระชิมาเด้อสั่งเอ้ย หินทรายมาหรือยังเนี่ย
ใส่ใส่ใส่เสื้อใส่เสื้อ
นะคะช่างก็กำลังวัดนะคะ ให้เสานะคะหกต้นเท่าๆกัน นี่นะคะ ขั้นตอนเตะ เสานะคะ เอฟ ซี เตะให้คุงเส้นนะคะ ให้มันเท่ากันหมดทุกต้น โอ้ตูดมาจนถึงเส้นดำๆนะคะ เพิ่นจะมาร์กไว้แล้ว
ไม้ก็อ่อนไปแล้ว กันมันหู
เอาสแลงเนาะสะงัด ได้แล้วหนึ่งต้น ก็จะเตะตีนเสาทุกต้น โอ้โห มืดฝนก็มาแล้วค่ะ พี่น้องบัดนี้ เตะตีนเสาแล้วก็จะเทนะคะ ปูน นี่ เดี๋ยวเช้าเช้านี่กิน มาม่าไปก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวค่อยออกไป ออเดิร์ฟ มาม่าย่าแห้งไปก่อน นี่นะคะพ่อนิ่มก็โทรบอกลูกชายให้ไปหยอดน้ำกรดแล้วเมื่อเช้านี่กรีดยางแต่เช้านะคะ โอ้ แมงปอบินต่ำ สัญญาณเตือนว่าฝนจะตกแล้ว ก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ